ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ม หนึ่ง นะคะโดย Kru Taew นะคะอ่ะทีนี้จากบทเรียนครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องค่าสมบูรณ์นะคะเราก็ได้ไปทำความเข้าใจและก็ทบทวนแล้วใช่ไหมคะอ่านะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะคะเดี๋ยววันนี้ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ วันนี้ก็ในเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะคะทีนี้การบวกจำนวนเต็มมีแบบไหนบ้างนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการบวกจำนวนเต็มชนิดเดียวกันนะคะเราก็มาดูก่อนว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะการบวกจำนวนเต็มนะคะอ่าทีนี้เขาบอกว่าให้นำค่าสมบูรณ์นะคะค่าสมบูรณ์เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มนั้นมาบวกกันนะคะบวกกันผลลัพธ์ที่ได้ จะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบตามชนิดของจำนวนที่นำมาบวกกันนะคะอ่าทีนี้เรื่องแรกเรื่องแรกในเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกนะคะจำนวนเต็มบวก กับจำนวนเต็มบวกนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะตัวอย่างแรกเลยนะคะ สิบบวกสิบสองนะคะตามที่ครูได้บอกไปแล้วว่านำค่าสมบูรณ์ของแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกันนะคะอ่ะสิบบวกสิบสองดังนั้นเรามาดูว่าค่าสมบูรณ์ของสิบหรือค่าสมบูรณ์ของสิบก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสิบค่ะค่าสมบูรณ์ของสิบสองหรือว่าค่าสมบูรณ์ของสิบสองเท่ากับเท่าไหร่คะอ่าเท่ากับสิบสองค่ะดังนั้นนะคะดังนั้น ค่าสมบูรณ์ของ สิบ บวกกับค่าสมบูรณ์ของสิบสองนะคะตัวนี้เราก็จะได้ว่า สิบ บวกกับเท่าไหร่คะสิบสองนั่นเองนะคะสิบบวกกับสิบสองนั่นเองสิบบวกกับสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสองค่ะต้องค่ะอ้าวดังนั้นนะคะดังนั้นเราก็จะ ได้ว่าค่าสมบูรณ์ของสิบบวกกับค่าสมบูรณ์ของสิบสองอ่าเท่ากับสิบบวกสิบสองก็เท่ากับยี่สิบสองนั่นเองนะคะนั่นคือ สิบ บวกกับสิบสองนะคะอ่าสิบบวกกับสิบสองก็เท่ากับยี่สิบสองค่ะ ค่ เราก็มาดูแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอ่ะจงหาผลบวกข้อที่หนึ่ง สิบแปดบวกเจ็ดนะคะเราจะใช้วิธีการบวกนะคะโดยใช้ค่าในเรื่องค่าสมบูรณ์นะคะค่าสมบูรณ์ของสิบแปดหรือค่าสมบูรณ์ของสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่คะอ่าเท่ากับสิบแปดนะคะเพราะค่าสมบูรณ์ของสิบแปดเท่ากับสิบแปดนะคะต่อไปตัวที่สองก็คือเจ็ดนะคะค่าสมบูรณ์ของเจ็ดหรือว่าใช้สัญลักษณ์ค่าสมบูรณ์ของเจ็ดนะคะก็มีค่าเท่ากับเจ็ดนะคะดังนั้น ค่าสมบูรณ์ของสิบแปด บวกกับค่าสมบูรณ์ของเจ็ด ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะเราก็หาค่าสมบูรณ์ออกมาแล้วก็จะได้สิบแปดบวกเจ็ด สิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เท่ากับยี่สิบห้าค่ะเก่งมากค่ะนะคะสิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบห้านั่นคือ สิบแปด บวกเจ็ดก็เท่ากับแปดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบห้าค่ะ นี่คือคำตอบนะคะข้อที่สองหนึ่งบวกสิบห้านะคะการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะเราก็เข้าใจหลักการบวกแล้วว่าต้องนำค่าสมบูรณ์ของแต่ละตัวนะคะมาบวกกันทีนี้เมื่อนักเรียนบวกกันคล่องๆแล้วก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะอ่ะข้อที่สองหนึ่งบวกสิบห้าก็เท่ากับเท่าไหร่คะก็เท่ากับสิบหกได้เลยค่ะ ต่อไป ข้อที่สาม สิบสี่บวกสิบสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่าสิบสี่บวกกับสิบสามก็เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะต่อไปข้อที่สี่ค่ะสิบเก้าบวกกับยี่สิบนะคะเท่ากับเท่าไหร่สิบเก้าบวกกับยี่สิบก็เท่ากับสามสิบเก้านั่นเองค่ะเมื่อเราเข้าใจหลักการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะบวกกันได้ค่ะค่ะจากการที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะในเรื่องการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะอ่าเราได้เรียนเนื้อหาไปแล้วได้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะเราก็มาสรุปบทเรียนวันนี้กันว่าเราได้อะไรบ้างนะคะอ่า จะได้ว่าการบวกจำนวนเต็มบวกนะคะกับจำนวนเต็มบวกก็คือการนำค่าสัมบูรณ์มาบวกกันนะคะผลลัพธ์ที่ได้หรือว่าคำตอบที่ได้เนี่ยก็เป็นจำนวนเต็มบวก นะคะอ่าวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วในเรื่องการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนทบทวนให้ดีนะคะถ้าไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะวันนี้ก็แค่นี้นะคะสำหรับบทเรียนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะอ่าครูครูสุริสาพรหมนุ้ยนะคะหรือว่าเด็กๆเรียกกันว่า Kru Taew นั่นเองนะคะสอนรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะโรงเรียนเทศบาลบ้านท่าช้างจังหวัดพังงาค่ะ